ดาวอังคารนะคะมีการขยับย้าย 3 ตุลาคมนะคะและดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะคะจะย้ายออกจากภพลาภผลนะแล้วไปไหนต่อนะคะไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะท่านใดลัคนาราศีพิจิกรับฟังได้เลยนะคะรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 พฤศจิกายนถึง 14 ธันวาคมก็รับฟังได้หากคุณสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์นะคะดาวขยับย้ายส่งผลกับชีวิตของคุณในด้านต่างๆอย่างไรอย่าลืมกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ ดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะคะก็คือดาวอังคารนะเป็นตัวแทนตัวตนนะคะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพอริด้วยนะคะที่ผ่านมาอยู่ในภพเรือนลาภผลนะดังนั้นช่วงที่ผ่านมานะคะชาวพิจิกได้ลาภได้ผลจากเรื่องของ การแก้ไขปัญหาต่างๆนะอุปสรรคต่างๆหรือว่าสิ่งที่ยากที่เหนื่อยนะเป็นลาภเป็นผลกับชาวพิจิกในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะสำหรับ 3 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะดาวอังคารก็เดินหน้าออกจากภพเรือนลาภผลนะคะเข้าสู่ภพเรือนวินาศ กำลังลดลงกว่าเดิมนะคะเนื่องจากมีกำลังเป็นประนะคะประเป็นกำลังที่บ่งบอกนะถ้าเป็นเรื่องของสภาพร่างกายความขยันขันแข็งนะคะก็จะไม่ค่อยเสถียรนะเป็นอะไรที่ ดีกับเรื่องของอุปสรรคนะเพราะว่าเมื่อมีกำลังเป็นประนะคะอริของชาวพิจิกก็เป็นประไปด้วยนะก็คือไม่ค่อยมั่นคงนะคะเรื่องของศัตรูคู่แข่งก็อ่อนกำลังอ่อนแรงนะไม่มีความเข้มแข็งสม่ำเสมอเหมือนที่ผ่านมานะคะส่งผลให้ช่วงนี้ชาวพิจิกก็อาจจะเหนื่อยน้อยนะเนื่องจากเรื่องของปัญหาต่างๆเรื่องของอะไรที่เข้ามานะคะก็อยู่ในสภาวะที่ จัดแจงจัดการได้ไม่ยากนะคะเป็นอะไรเก่าๆเดิมๆที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะสำหรับดาวตัวตนนะเมื่อมีกำลังเป็นประนะส่วนหนึ่งอาจจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพได้นะคะชาวพิจิกจะไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะระมัดระวังเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะคะเรื่องพละกำลังวังชาของตัวเราเองก็อาจจะอ่อนแรงอ่อนล้าได้ง่ายนะคะอาจจะมีลักษณะอาการเบื่อๆนะท้อเซ็งเกิดขึ้นได้ในบางส่วนของชีวิตนะคะเนื่องจากดาวประจำตัวในช่วงนี้นะคะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อย่างไรก็ดีนะคะดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะคะจะไปเล็งกับดาวพฤหัสที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะเรียกว่าเป็นคู่สมพลนะคะดาวพฤหัสนะคะเป็นตัวแทนเรื่องเงินเรื่องทองนะคะดังนั้นชาวพิจิกอาจจะมีเหตุให้ได้เงินนะแบบลับๆเกิดขึ้นนะคะเรื่องของการเงินที่มีผู้สนับสนุนเบื้องหลังนะหรือมีรายได้ในแบบส่วนตัวรายได้พิเศษเกิดขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้เป็นจำนวนก้อนใหญ่เยอะนะแต่เป็นลักษณะมาเรื่อยๆมาบ่อยๆได้นะคะมีลาภเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆนะในเรื่องโชคลาภทางการเงินนะคะอย่างไรก็ดีเรื่องของค่าใช้จ่ายบุตรหลานบริวารของชาวพิจิกก็ เป็นดาวเดียวกันด้วยนะก็มีลักษณะรายจ่ายแบบประปรายนะคะมีรายจ่ายจุกจิกเกิดขึ้นนะเรียกว่ามีเงินมาเติมในขณะเดียวกันนะคะก็มีจุดรั่วไหลทางการเงินเกิดขึ้นได้นะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะชาวพิจิกก็ถือว่ามีเรื่องของลาภผลที่มั่นคงทางการงานเกิดขึ้นอยู่นะคะก็มีเรื่องของรายได้รายรับนะจากเรื่องการงานหน้าที่ความรับผิดชอบที่ยังคงมีกำลังสูงกำลังแรงนะคะเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดนะดังนั้นก็ถือว่าเรื่องเงินเรื่องทองนะคะมีแหล่งรายได้นะว่าจะเป็นเรื่องเงินมรดกนะคะเรื่องของการต่างประเทศนะเรื่องของการ จบสัญญานะหรือว่าไปต่อสัญญาทำคอนแทคต่างๆบางทีได้เป็นเงินก้อนมานะคะมีลาภจากเรื่องทางการสื่อสารได้นะไม่ว่าช่วงนี้อาจจะไปเจรจาไปติดต่อพูดคุยนะหรือเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องผลประโยชน์นะตัวกลางต่างๆก็สามารถสร้างเงินสร้างทองได้นะคะดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนลาภผลนะก็ยังส่งผลให้ช่วงนี้นะคะยังมีโอกาสเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการได้ไปเกี่ยวข้องกับคนมียศศักดิ์นะคะหรือว่าได้รับการคัดเลือกที่รู้สึกน่าภาคภูมิใจนะคะอย่างไรก็ดีนะคะในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะดาวศุกร์นะคะก็เดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการงานของชาวพิจิกนะคะไปเล็งกับดาวเสาร์คู่เส้นศัตรูนะก็ส่งผล คู่ศัตรูก็มีอยู่ในดวงชะตาของชาวพิจิกนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานและครอบครัวนะก็อาจจะเป็นสภาวะแบกรับ2ด้านนะทั้งเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องคนในบ้านนะคะ อาจหมายถึงเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนช่วงนี้ก็ได้นะมีสภาวะบางอย่างที่ รู้สึกไม่ค่อยลงตัวนะคะเรื่องของคู่ครองนะหรือว่าอะไรที่รู้สึกอึดอัดขัดใจในบางส่วนก็อาจจะมีได้นะซึ่งจะเป็นอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะเนื่องจากดาวศุกร์ตรงนี้จะเดินหน้าแล้วก็ฉีกออกจากดาวคู่เส้นศัตรูไปนะคะสำหรับชาวพิจิกช่วงนี้นะคะถือว่าดาวอื่นๆยังคงให้โชคให้ลาภอยู่นะเนื่องจากดาวที่สำคัญกับชาวพิจิกนะคะก็คือเรื่องงานเรื่องลาภผลมีกำลังดีแล้วก็กำลังสูงนะคะและยังมีดาวเลข9นะดาวพระเกตนะคะไปกระตุ้นนะดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องมรณะนะดังนั้นส่วนหนึ่งก็มักมีโชคลาภจากการเดินทางนะคะโชคลาภจากเรื่องไปเกี่ยวข้องกับอะไรเก่าๆเดิมๆนะไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์เก่ามรดกพินัยกรรมนะคะเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับแวดวงสุขภาพก็ได้นะความป่วยความเจ็บความตายนะคะแต่อย่างไรก็ดีดาวพระเกตก็ไปกระตุ้นเรื่องสุขภาพของชาวพิจิกได้ด้วยนะโดยเฉพาะในหลังวันที่3ตุลาคมนะคะ ดาวของชาวพิจิกนะก็คือดาวอังคารนะคะมีกำลังอ่อนลงนะแล้วก็ดาวพระเกตกระตุ้นภพมรณะนะคะก็ระวังอาการเจ็บป่วยแบบปุบปับฉับพลันนะคะอาการที่จะต้องนอนพักผ่อนนะหรือปลีกตัวปลีกวิเวกจากสังคมชั่วขณะหนึ่งนะคะ สำหรับดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะคะมีทิศทางเดินหน้าต่อเนื่องนะในหลังวันที่15พฤศจิกายนนะคะ มีกำลังดีขึ้นนะคือความเป็นเกษตราธิบดีนะคะเข้าสู่บ้านเข้าสู่ภพเรือนของตัวเองนะคะ ดังนั้นส่วนหนึ่งเรื่องของกำลังวังชากลับมาดีขึ้นนะคะความขยันความลุยโปรเจกต์ไอเดียที่อยากทำก็มีกลับมาแบบเต็มที่นะคะเรื่องลาภผลของชาวพิจิกตอนนี้นะคะมีกำลังเป็นมหาอุดและเกษตรไปจนถึงวันที่14ตุลาคมนะคะหลังจากนั้นดาวพุธนะก็จะย้ายภพเรือนนะคะใครที่อยากจะวิ่งเต้นเอกสารนะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบปีแล้วนะคะแล้วก็กำลังแรงที่สุดนะสำหรับเรื่องลาภผลของชาวพิจิกนะคะดังนั้นจะหยิบจับทำอะไรเกี่ยวเนื่องจากเรื่องการสื่อสารในทุกรูปแบบนะเป็นเวลาที่เหมาะสมในช่วงนี้นะคะจนถึง14ตุลาคมนอกจากนี้นะคะมีโอกาสได้อุปกรณ์การสื่อสารใหม่ๆนะเรื่องของการได้โทรศัพท์คอมพิวเตอร์นะคะหรือว่าอะไรที่มาช่วยในเรื่องการทำงานเนี่ยมีโอกาสสูงนะคะใครจะไปดำเนินเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการขอผ่อนผันนะคะการ ยืดระยะเวลาการชำระหนี้สินต่างๆนะรวมไปถึงการเจรจา ไกล่เกลี่ยต่อรองโน้มน้าวนะถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เรื่องเหล่านี้จะดำเนินไปได้โดยง่ายนะคะสำหรับเรื่องของดาวลาภผลของชาวพิจิกนะคะ เมื่อครบเวลาเขาก็จะย้ายภพเรือนนะไปตามปกติในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากดาวพุธยังเดินโคจรดีอยู่นะคะ ติดตามรับฟังอัปเดตดาวลาภผลของชาวพิจิกกันได้ที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ